สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อัปเดตช้าไปนิดนึง แต่ว่าก็ จะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าช่วงนี้มันมี 10 วันที่ giveaway แต่เขาก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 21 คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะ แต่ว่าก็จะมาสอนวิธีว่าเราได้ free track อันนี้มาแล้วทำไงต่อ ก่อนอื่นที่เราจะได้ free track อันนี้นะคะ ก็คือเราจะต้อง start listening นะคะ ก็คือเราต้องฟังเพลงอะไรก็ได้ใน Gala Music นะคะ นี่เราไปที่ listen นะคะ เราสามารถสร้าง playlist เองได้นะคะ ก็คือเหมือนแบบที่เราเล่น YouTube เลย เราชอบเพลงไหนเราก็ add เพิ่มเป็น playlist ของเรานะคะ หรือว่าเราอยากจะมาเลือก ศิลปินคนไหนที่เราแบบอยากลองฟังไม่รู้จักนะคะ สมมตินะคะ คนนี้นะคะ เราก็ ฟังกด play play all ตรงนี้นะคะ ในคลิปนี้เสียงอาจจะไม่มานะคะ เพราะว่ามันก็เป็นลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ฟังเพลงฟังไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะประมาณแบบ 2-3 เพลงค่ะ แล้วมันก็ จะมี pop up ขึ้นมาให้เราเคลม เดี๋ยวนี้จะ insert รูปให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วเราก็กดเคลม แล้วเพลงที่ได้ฟรีนะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ collection มากดตรงนี้นะคะ มา collection เสร็จแล้วก็มากดตรง allowance ตรงนี้นะคะ ก็คือเพลงที่ได้ฟรี แต่คืออันเนี้ยโชว์อันเดียวเพราะว่านิกก็มากดมินทุกวันที่นิกได้ฟรีนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้กดก็เลยจะทำให้เพื่อนๆดู ก็ พอมาอยู่ตรงนี้ allowance แล้วเราก็มากดมินตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ transfer code นะคะ ใส่ transfer code แล้วก็ accept นะคะ มันก็ขึ้น success แล้วนะคะ เมื่อกี้เขาเขียนว่าก็อยู่ มันจะย้ายเข้ามาอยู่ใน collection ภายใน 5 นาที มาแล้วนะ เพลง Jingle Bell เราลองฟังดูไหม ลืมไปว่า สมมุติถ้านิกฟังเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ยิน
Sipping on hot cocoa with mini marshmallows.
เพลงใน Gala Music เสียงใสมาก
Christmas lights so bright, sparkling up the night. Letters to Santa Claus, wishes big and small. Elves working night shifts for me in the North Pole Factory. Jingle bells, jingle bells.
แล้ว ถ้าสมมุติเพื่อนๆคนไหนที่มี Gala Node นะคะ เรามาตรงนี้ คือใน ที่ Gala Music เขาให้ 10 days giveaway เนี่ย ก็คือมันก็ ครบแบบ 10 track ที่เราสามารถ run node ได้เลยนะ คือแบบเหมือนเขาให้ตังค์มาฟรีๆเลยอะ ถ้าสมมุติใครมี Music Node แล้ว หรือว่าสามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ เพราะว่า ล่าสุดที่ได้อีเมลมา เขามีโปรโมชั่นว่าถ้าซื้อ Music Node ตอนนี้จะแถมเพลงฟรีให้ด้วย ถ้าใครที่แบบมี Founder Node แล้วก็ได้ Gala ก็สามารถนำ Gala ไปซื้อ Gala Music Node ได้เหมือนเป็นการต่อยอด ของเงินเราไปเรื่อยๆนะคะ เรามาดู node ของเรา แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะคะ คือเมื่อกี้ นิกทำ pair ไปเรียบร้อย เอ้ย pair music ในไปเรียบร้อยแล้ว คือก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เป็น 10 track ของGala Music Node นิกใช่ไหม ก่อนหน้านี้ก็คือก็จะเต็มหมดเลย แต่เป็นเพราะว่านิกใช้ฟังก์ชัน Community Hosting ตรงนี้คือเราแชร์ Gala Music Node กับคนอื่น เพื่อที่จะ run node ร่วมกัน แล้วก็ แบ่ง รายได้กันคนละครึ่งหรืออะไรก็ ระบบมันก็เป็นคนจัดการคำนวณนะคะ แต่ว่าพอนิกได้เพลงเพิ่มมาเนี่ย นิกก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกด Community Hosting แล้วก็สามารถรันเพลงตัวเองได้ ก็เอาเพลงฟรีที่ได้มาเนี่ย มา host อีก 2 เพลงตรงนี้ข้างล่างนะคะ มากดตรงนี้ได้ค่ะ มากด host track ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเพลงที่ว่างอยู่ที่มันยังไม่ได้ host เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกได้ว่าจะ host เพลงไหน เสร็จแล้วมันก็เข้ามา อยู่ใน Gala Music Node ของเราตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเต็มแบบนี้นะคะ หรือ อย่างของนิก มีเพลงทั้งหมด 15 แต่ว่า host ไป 12 แต่มันมีแค่10 track แล้วมัน host 12 ยังไง อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แล้วกลับมาที่ Gala Node Gala Music Node คือถ้า 10 track ไม่พอเรามีเพลงเยอะกว่า 10 เราก็สามารถ add new slot ตรงนี้ได้ ซึ่ง เนี่ยเขาบอกว่า each node มันจะได้แค่ 10 สล็อต ถ้าอยากเพิ่มก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มโดยการใช้ music token อันนี้นะคะ สมมุติเราจะเพิ่มอีก 2 สล็อต เราก็จะต้องมี 4,500 music token ตรงนี้นะคะ อยู่ในกระเป๋า มันก็จะกดได้ให้เราเพิ่มสล็อตตรงนี้ ดังนั้นเมื่อเรา run node ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็สะสม Music Token ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ให้มันครบ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นสล็อตละ 1,500 เนอะ ราคาปัจจุบันวันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2566 เวลาเที่ยงตรงนะคะ ก็สะสมไปแล้วก็สามารถเอามาซื้อเพิ่มสล็อตได้ เหมือนแบบเราเอาเงินที่ได้มาแล้วก็แบบทบต้นทบดอกอะไรประมาณนี้นะคะ ของนิก total 1,200 หรือเปล่า ดู balance ก่อน อ๋อ นี่ไง ของนิกน่าจะซื้อเพิ่มอีกสล็อตได้แล้ว ก็คือ นี่ ก็เดี๋ยวย้าย กดซื้อให้ดูเลยละกัน มีทั้งหมด 1,540 แล้วนะคะ สมมุตินิกจะเพิ่มสล็อต ไปที่ node กดตรงนี้ Add new slot 1 1,500นี่ เป็นสีชมพูกดได้แล้ว เรียบร้อยเขาบอก success มาแล้วนะ จะกดให้ดูเลยวิธีเพิ่มเพลงในสล็อตนะคะ host track เอาเพลงล่าสุดวันนี้ดีกว่า คาดว่าคนน่าจะฟังเยอะ เพราะว่า มันได้วันนี้ เหมือนข้างหลังมันมาแล้วเลย มาแล้วนี่ ตอนนี้นี่ก็มี 11 เพลง แบบนี้นี่ก็จะได้ตังค์มากขึ้นนะคะ เพื่อนๆเห็นภาพไหมคะ คือเราก็รัน node ไปเพื่อที่จะได้Music Token นะคะ พอได้ Music Token เพิ่มครบตามกำหนด เราก็สามารถเพิ่มสล็อตได้ เพื่อที่จะมา pair Music ที่เราได้ เคลมฟรีช่วง 10 วันนี้นะคะ หรือ คนไหนที่ชอบฟังเพลง ก็สามารถนำ Token Music ที่เรารัน node ได้ทุกวันทุกวันนี้นะคะ สะสมแล้วก็ไปเลือกซื้อเพลงได้ แล้วก็สามารถมา pair กับ Music Node ได้ สามารถต่อยอดได้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะการทำงานของ Gala Music Node ปัจจุบันนี้นะคะ ช่วง เดือนธันวาคม 2023 ค่ะ โอเค ก็วันนี้นิกมาอัปเดตเพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้าเรื่องเกี่ยวกับ Gala มีอะไรอัปเดตจะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูอีกค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ